สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ Jossy Berry ค่ะ วันนี้นะคะจอก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมา review นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น BB Cream สูตรใหม่เลยนะคะ เป็นของ Maybelline New York นั่นเอง มีชื่อว่า Super Cover BB Cream นะคะ มี SPF ห้าสิบ แล้วก็มี พี เอ ถึง สี่ บวกเลยนะคะ ซึ่ง BB Cream ตัวนี้เนี่ยขอเข้าเรื่องเลยละกันนะคะ ก็คือว่าเขาบอกว่าเป็น BB Cream ที่มีคุณสมบัติแบบว่า ปกปิดได้ดีมากๆเลยวันนี้จอได้แต่งลุคนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแต่งลุคนี้ให้ดูแล้วก็จะทาให้ดูด้วยนะคะ เขาบอกว่าปกปิดได้ดีมากในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่าหนาหรือว่าหนักหน้าเลยนะคะ มีสารป้องกันแสงแดดถึง ห้าสิบ เท่า แล้วก็มี พี เอ สี่ บวกด้วยกันนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาก็มีส่วนผสมของแร่จากธรรมชาตินะคะ ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้แบบว่าสดใสเปล่งปลั่งอยู่ตลอดเวลาแบบแบบว่าทาลงไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าผิวของเราเนี่ยดูดีนะคะ เป็นเป็นงานผิวที่แบบว่าดูแล้วแบบ ไม่ได้แบบว่าโปะเข้าไปแล้วแบบหนาแล้วก็หนักอะไรเงี้ยค่ะ คือเขาปกปิดดีจริงๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ให้ความรู้สึกสบายผิวเหมือนกันค่ะ แล้วก็ลุคที่จะจะมาแต่งในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคต้อนรับปี สองพันสิบหก ที่จะมาถึงเร็วๆนี้นี่เองค่ะ และที่สำคัญเนี่ยจอก็จะหยิบตัว Super Cover BB Cream ตัวนี้นะคะของ Maybelline New York เนี่ยมาแต่งให้ดูกันด้วย และลุคที่จอจะแต่งเนี่ยจอจะไปเน้นที่งานผิวนะคะ เพราะจอเชื่อว่าเทรนด์การแต่งหน้าปีหน้าเนี่ย เรื่องสำคัญที่สุดเลยเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องของงานผิวผิวของเราเนี่ยจะต้องสวยแล้วก็สมบูรณ์แบบแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยจะต้องเป็นงานผิวที่แบบว่าดูเป็นธรรมชาติดูแล้วไม่หนาไม่หนักหน้านะคะ เพราะฉะนั้น BB ครีมตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าตอบโจทย์ที่สุดเลย แล้วก็ makeup ส่วนอื่นเนี่ยจะจะแต่งแบบว่าเน้นไปที่การแต่งแบบเบาๆเป็นธรรมชาติ คือเราจะไม่ฟาดหนักนะคะ คือเราจะดูแบบว่าดูเนียนดูใสดูเป็นธรรมชาติเน้นแบบเป็นแสงและเงา เอาเป็นว่าเราก็ยังแต่งให้แบบว่าสวยเป๊ะอยู่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังดูเป็นธรรมชาตินะคะ ก็จอซี่คนเดิมค่ะ เพิ่มเติมที่ความสวยใส ก็เดี๋ยวลุคนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะจอก็จะเริ่มจากการลง BB ครีมก่อนเลยนะคะ ครั้งนี้ก็จะผสมระหว่างเบอร์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เบอร์ ศูนย์สอง เข้าด้วยกันค่ะ เพื่อให้ได้สีที่ตรงกับสีผิวของจอมากที่สุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้นิ้วมือของเราเนี่ยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยลงไปค่ะ อันนี้จะจะเกลี่ยให้ดูก่อนนะคะ ครึ่งหน้าเพื่อที่จะได้เห็นความแตกต่างระหว่างก่อนแล้วก็หลังทาค่ะ จะสังเกตเห็นเลยนะคะว่าเนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างเนียนแล้วก็ละเอียดค่ะ เวลาทาลงไปแล้วเนี่ยสามารถปกปิดได้ดีระดับหนึ่ง แต่ก็ยังดูเป็นลุคที่เป็นธรรมชาติอยู่นะคะ อย่างที่เขาเคลมไว้เลยค่ะ ระหว่างวันเนี่ยของจอจะมีการซับมันแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นก็คือสามารถอยู่ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ อันนี้ก็ให้ดูความแตกต่างระหว่างตอนที่ยังไม่ได้ทาแล้วก็ตอนที่ทานะคะ จะเห็นเลยว่าเนียนแล้วก็ละเอียดมากๆเลยค่ะ ต่อไปจะก็จะแต่งเพิ่มนะคะ ก็จะลงอีกข้างหนึ่งให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เจ้าก็จะมาเซตด้วยแป้งพับนะคะ แป้งตัวนี้เป็นของ Maybelline ค่ะ จะใช้แปรงปัดแป้งนะคะ ค่อยๆแตะลงไปบริเวณที่แบบว่าผิวของเรามีปัญหาผิวมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นบริเวณไหนที่ต้องการการปกปิดเป็นพิเศษก็จะใช้พับแตะลงไป เสร็จแล้วก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะ ทรงคิ้ววันนี้เจ้าจะเขียนทรงใหญ่นิดนึง เพราะว่าเราอยากให้ได้ลุคที่แบบว่าเป็นคิ้วปังนิดนึงอะค่ะ มาต่อกันที่อายแชโดว์นะคะ วันนี้จะใช้สีน้ำตาลกลางนะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตาแบบนี้ก่อน หลังจากนั้นก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะ เป็นในการขัดเบ้า เสร็จแล้วก็จะเกลี่ยให้ฟุ้งกระจายค่ะ จากนั้นนะคะจะจะใช้สีขาวแบบมี shimmer ค่ะ ทาลงไปบริเวณใต้ท้องคิ้ว บริเวณหัวตาแล้วก็ขอบตาล่างค่ะ จากนั้นก็จะมาเขียนอายไลเนอร์กัน วันนี้อายไลเนอร์ก็จะเขียนเบาๆนะคะ ไม่ต้องเขียนเยอะมาก แล้วก็บริเวณหางตาเนี่ยก็จะวิงออกไปเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ เสร็จแล้วนะคะ บริเวณขอบตาล่างเนี่ยจะจะลงด้วยอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มนะคะ จากนั้นเราก็มาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันค่ะ ขนตาล่างเนี่ยเราจะเน้นปัดเป็นพิเศษนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะติดขนตาปลอมตรงขนตาบนกันค่ะ ก็จะมาติดขนตาปลอมกันเลยนะคะ หลังจากนั้นจะจะปัดมาสคาร่าทับเข้าไปเพื่อให้ขนตาจริงแล้วก็ขนตาปลอมผสานเป็นเส้นเดียวกันค่ะ ต่อมาเรามา contour ใบหน้าของเราเลยนะคะ เพื่อให้เรียวเล็กแล้วก็ดูมีมิติค่ะ ก็อย่าลืม contour บริเวณสันจมูกด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาไฮไลท์กันนะคะ โดยจุดที่ไฮไลท์เนี่ยก็จะไฮไลท์ลงไปบริเวณที่แสงตกกระทบค่ะ ปัดด้วย blush on นะคะ เป็นสีชมพูอ่อนค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทาลิปด้วย Maybelline Lip Gradation สี Mauve นะคะ สีนี้สวยมากค่ะ บอกเลยว่าต้องมีเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะลงลิปกลอสสีนูดนะคะ เพื่อเป็นการ drop สีลิปของเรานิดนึงค่ะ ก็จะถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคแต่งหน้าต้อนรับปี สองพันสิบหก ในวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ เพราะว่าลุคนี้เนี่ยแต่งไม่ยากเลยเราเน้นที่ความเป็นธรรมชาติแล้วก็งานผิว แล้วก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะจอยก็ขอฝาก Maybelline New York Super Cover บี บี Cream ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ จะบอกว่าเป็นอะไรที่ ดีแล้วก็ถูกมากๆเลย เพราะว่าราคาของเขาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง คือแบบว่าแนะนำเลยนะ เพราะว่ามันเป็นไอเทมที่แบบว่าถูกและดีที่สำคัญเนี่ยหาซื้อง่ายค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามบูธวัตสันแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Maybelline Thailand นะคะ ก็เดี๋ยวจะจะทิ้งข้อมูลเพิ่มเติมไว้ที่ description box ข้างล่างนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ วันนี้จ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ